สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เข้ายาน เข้ายานแล้ว ผมเข้ายานแล้วครับ สมาธิแตกฉานแล้วครับ ผมเข้ายาน อันนี้ก็เข้ายาน เข้ายานวิเศษ สวยนะเธอ เธอนอนสวยนะ เธอนอนสวยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีมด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 